สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูตาลเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ในกิจกรรม Enrichment เรื่องสิ่งมีชีวิตรอบตัวเรา ตอนโครงกระดูกของฉัน ก่อนจะเข้ากิจกรรมวันนี้ครูตาลก็มีกิจกรรมสนุกๆกระตุ้นความคิด โดยมีเกมที่มีชื่อว่าเกมถอดรหัสภาพ และครูมีเวลาให้นักเรียนถอดรหัสภาพ สิบ วินาที นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกิจกรรมกันเลยค่ะค่ะนักเรียนถอดรหัสภาพกันได้หรือเปล่าคะ เราไปเฉลยกันเลยค่ะ ภาพที่หนึ่งนะคะ เป็นรูปเสื้อค่ะ ภาพที่สองเป็นรูปไม้โท แล้วกากบาทบอกว่าไม่เอาไม้โท ภาพที่สามเป็นรูปดาว เมื่อถอดรหัสภาพแล้วจะได้คำว่า เสือดาวค่ะ แต่เอ๊ะ รหัสภาพแรก นักเรียนคงถอดรหัสภาพกันยังไม่ทัน ครูมีอีกหนึ่งข้อเป็นข้อแก้มือ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะนักเรียนถอดรหัสภาพกันได้ไหมคะ ไปเฉลยกันเลยค่ะ ภาพที่หนึ่งเป็นหนู ก็เป็นนอหนู ภาพที่สองเป็นรูปไก่ ก็เป็นกอไก่ เมื่อรวมกันแล้วเราจะถอดรหัสภาพได้หนึ่งพยางค์ก็คือ นกค่ะ จากเกมถอดรหัสภาพทั้งสองข้อเมื่อสักครู่ นักเรียนจะได้คำว่าเสือดาวและนก นักเรียนทราบไหมคะว่าจะเกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่เราจะเรียนในวันนี้คือเรื่องอะไร ถ้าอย่างนั้นเราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ และวันนี้นะคะ ครูจะพานักเรียนมาเรียนเรื่องสิ่งมีชีวิตรอบตัวเราในตอนโครงกระดูกของฉัน โดยมีจุดประสงค์ของกิจกรรมคือ หนึ่ง สังเกตและอธิบายโครงสร้างภายนอกและโครงสร้างภายในของสัตว์ชนิดต่างๆ สอง ฝึกทักษะการสังเกต การจำแนกประเภท การจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล การลงความเห็นจากข้อมูล การตีความหมายข้อมูล และลงข้อสรุป สาม นักเรียนใช้ความรู้และทักษะกระบวนการเชื่อมโยงความคิดในด้าน วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ ก่อนอื่นเลยนะคะ ครูก็มีวิดีโอมาให้นักเรียนได้ชมกัน เกี่ยวกับเรื่องการจำแนกสัตว์ออกเป็นกลุ่ม โดยใช้การมีกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มชมกันเลยค่ะ
ดีค่ะน้องๆ คาบที่แล้วเราเรียนเรื่อง โครงร่างแข็งภายในนะคะ น้องๆจำกันได้หรือเปล่าคะ ถ้าจำไม่ได้ น้องๆสามารถกดที่ปุ่มทบทวน เพื่อทำการทบทวนคาบที่แล้วได้เลยค่ะ
นักเรียนเห็นไหมคะว่าสิ่งที่อยู่เป็นโครงร่างแข็งภายในของตัวปลา เราเรียกว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราเรียกว่าโครงร่างแข็งภายใน เพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการจำแนกสัตว์ โดยใช้โครงร่างแข็งภายใน หรือสัตว์มีกระดูกสันหลังและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง เพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นเราไปชมคลิปกันต่อเลยค่ะ
น้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการจำแนกสัตว์เป็นกลุ่ม โดยใช้ลักษณะบางลักษณะเป็นเกณฑ์นะคะ โดยวันนี้เราจะมาเรียนการจำแนกโดยใช้กระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ในการจำแนกค่ะ น้องๆ รู้ไหมคะ ว่าในโลกที่เราอาศัยอยู่นี้ มีจำนวนสัตว์มากกว่าหนึ่งล้านชนิด เพราะว่าสัตว์มีจำนวนมากมายหลากหลายชนิดนั่นเองทำให้นักวิทยาศาสตร์ได้มีการจำแนกสัตว์ออกเป็นกลุ่มต่างๆ โดยพิจารณาลักษณะโครงร่างแข็งภายนอกและโครงร่างแข็งภายในที่แตกต่างกัน ทุกวันนี้นักวิทยาศาสตร์ยังคงศึกษาและค้นพบสัตว์ชนิดใหม่ๆอยู่เสมอ จึงทำให้มีการจำแนกสัตว์ออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ โดยใช้กระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ในการจำแนก คือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง และสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง สัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง คือสัตว์ที่มีโครงร่างแข็งภายใน กระดูกสันหลังจะอยู่เป็นแนวยาวไปตามด้านหลังของสัตว์ กระดูกสันหลังจะต่อกันเป็นข้อๆ ยืดหยุ่นและเคลื่อนไหวได้ มีหน้าที่ช่วยพยุงร่างกายให้เป็นรูปร่างทรวดทรงอยู่ได้ และยังช่วยป้องกันเส้นประสาทอีกด้วย นอกจากนี้ สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนั้น นักวิทยาศาสตร์สามารถจำแนกได้อีกห้าประเภทคือ หนึ่ง กลุ่มพวกปลา โดยลักษณะสำคัญของกลุ่มนี้คือ เป็นสัตว์เลือดเย็น หายใจด้วยเหงือก มีครีบ บางชนิดมีเกล็ด และบางชนิดไม่มีเกล็ด เวลาผสมพันธุ์จะวางไข่จำนวนมากในน้ำ สัตว์ที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็จะมี ปลาตะเพียน ปลากระเบน ฉลาม และม้าน้ำเป็นต้น
สอง สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก เป็นสัตว์วางไข่ในน้ำ ตัวอ่อนหายใจด้วยเหงือก เมื่อโตเต็มวัยหายใจด้วยปอดและผิวหนัง เพราะอยู่บนบก ผิวหนังเปียกชื้น ไม่มีเกล็ด เป็นสัตว์เลือดเย็น เช่น กบ เขียด คางคก ปาด และอึ่งอ่าง
สาม กลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน โดยลักษณะสำคัญของกลุ่มนี้คือ เป็นสัตว์เลือดเย็น หายใจด้วยปอด มีสี่ขาหรือไม่มีขา ผิวหนังแห้ง ลำตัวมีเกล็ดปกคลุม วางไข่บนบก โดยที่ไข่มีเปลือกหุ้ม สัตว์ที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็จะมีเต่า แย้ จระเข้ ต้น สี่ กลุ่มสัตว์จำพวกนก โดยลักษณะสำคัญของกลุ่มนี้ก็คือ เป็นสัตว์เลือดอุ่น หายใจด้วยปอด ขาคู่หน้าจะพัฒนาเป็นปีก มีจะงอยปากแข็ง ขนเป็นแผง มีเกล็ดที่ขาและนิ้วเท้า วางไข่บนบก ไข่มีเปลือกแข็งหุ้ม สัตว์ที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็จะมี นกนางนวล ไก่ นกยูงเป็นต้น ห้า กลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม โดยลักษณะสำคัญของกลุ่มนี้คือ เป็นสัตว์เลือดอุ่น หายใจด้วยปอด ผิวหนังเรียบ มีขนแบบเส้นผม ส่วนใหญ่อาศัยอยู่บนบก แต่มีบางชนิดอาศัยอยู่ในน้ำ ตัวอ่อนเติบโตในมดลูกของเพศเมีย ส่วนใหญ่ออกลูกเป็นตัว มีน้ำนมสำหรับเลี้ยงลูกอ่อน สัตว์ที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็จะมีช้าง พยูน โลมา ค้างคาว และคนเป็นต้นค่ะ
และนักเรียนจะเห็นได้ว่าสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังจะมีกระดูกเรียงกันต่อเป็นข้อๆตั้งแต่หัวจรดหางทำหน้าที่เป็นแกนกลางอยู่ภายในร่างกาย สัตว์มีกระดูกสันหลังสามารถแบ่งออกเป็นห้ากลุ่มได้แก่ กลุ่มปลา กลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก กลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน กลุ่มนก และกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมค่ะ
หลังจากที่เรารู้จักกับสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังทั้งห้ากลุ่มไปแล้ว เรามารู้จักกับสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังกันบ้างดีกว่าค่ะน้องๆ สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังเป็นสัตว์ชั้นต่ำที่ไม่มีกระดูกเป็นแกนภายในร่างกาย บางชนิดอาจมีโครงร่างแข็งที่ไม่ใช่กระดูกอยู่ภายในลำตัวเพื่อช่วยค้ำจุนร่างกาย และบางชนิดมีเปลือกแข็งหุ้มอยู่ภายนอกเพื่อป้องกันอันตรายและใช้ยึดกับกล้ามเนื้อนักวิทยาศาสตร์พบว่าพวกแมลงเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังกลุ่มใหญ่ที่สุดซึ่งอาศัยอยู่บนบกมากกว่าอาศัยอยู่ในน้ำ ปัจจุบันมีการรวมกลุ่มสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันเป็นพวกๆดังนี้ พวกฟองน้ำ สัตว์พวกนี้มีลักษณะลำตัวเป็นโพรง มีรูพรุนทำให้น้ำและอาหารสามารถไหลผ่านเข้ามาในโพรงลำตัวเพื่อดูดซึมแก๊สออกซิเจนและอาหาร ฟองน้ำทุกชนิดอาศัยอยู่ในน้ำ ส่วนใหญ่จะอยู่ในน้ำทะเลมากกว่าน้ำจืด โดยมีลักษณะคล้ายพืช ไม่มีหัว ไม่มีปาก พวกสัตว์ลำตัวกลวง สัตว์พวกนี้จะมีช่องกลวงภายในลำตัว โดยมีลักษณะเป็นช่องเปิดปลายตัน ช่องนี้จะทำหน้าที่เป็นทั้งปากและทวารหนัก คือให้น้ำและอากาศเข้ามาภายในช่อง หลังจากแลกเปลี่ยนแก๊สและกินอาหารแล้ว จะดันน้ำและของเสียผ่านทางช่องเปิดนี้ สัตว์ทุกตัวในพวกนี้จะอาศัยอยู่ในน้ำค่ะ พวกหนอนตัวแบน สัตว์กลุ่มนี้มีรูปร่างคล้ายตัวหนอน แต่มีลักษณะลำตัวแบน บางชนิดมีปากและทวารหนักเป็นช่องเปิดช่องเดียวกัน เช่น พลานาเรีย และบางชนิดดูดกินเลือดของสัตว์อื่นที่มันเข้าไปอาศัยอยู่เป็นอาหาร เช่น พยาธิใบไม้และพยาธิตัวตืด จึงเรียกสัตว์พวกนี้ว่าปรสิต พวกหนอนตัวกลม สัตว์พวกนี้จะมีลักษณะลำตัวกลมยาวเหมือนเชือก หัวท้ายค่อนข้างแหลม ลำตัวไม่เป็นปล้อง เป็นพวกที่เรียกว่าปรสิตทั้งในพืชและในสัตว์ เช่น พยาธิเส้นด้าย พยาธิตัวจี๊ดเป็นต้น พวกลำตัวเป็นปล้อง สัตว์พวกนี้จะมีลำตัวกลมยาวเหมือนพยาธิตัวกลม แต่จะมีลักษณะเป็นปล้องๆ เหมือนวงแหวนหลายๆอันเรียงซ้อนกันอยู่ มีผิวหนังเปียกชื้น ช่วยแลกเปลี่ยนแก๊สในการหายใจ ส่วนใหญ่หากินอิสระ เช่น ตัวสงกรานต์ ปลิงน้ำจืดเป็นต้น พวกหอยและหมึกทะเล สัตว์พวกนี้จะมีลักษณะลำตัวอ่อนนิ่ม บางชนิดมีเปลือกแข็ง ซึ่งเป็นสารพวกหินปูนหุ้มลำตัวอยู่ เช่นหอยต่างๆ บางชนิดจะไม่มีเปลือกแข็งหุ้มลำตัว แต่มีเนื้อลำตัวเหนียวมาก เช่นหมึกทั่วๆไป และหมึกยักษ์ ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ในน้ำ หายใจด้วยเหงือก บางชนิดอาศัยอยู่บนบก หายใจด้วยปอด เช่นหอยทาก พวกสัตว์ทะเลผิวขรุขระ สัตว์พวกนี้ตามผิวหนังจะมีลักษณะเป็นปุ่มปมขรุขระ บางชนิดเป็นหนาม บางชนิดมีเปลือกหุ้มลำตัวรูปทรงกลม หรือกลมแบน เช่นดาวทะเลเป็นต้น พวกมีขาเป็นข้อ สัตว์พวกนี้จะมีขาเป็นข้อๆต่อกัน ทุกชนิดมีเปลือกแข็งหุ้มลำตัวด้านนอก แบ่งเป็นปล้องๆ เมื่อร่างกายภายในเจริญเติบโต มันจะดันเปลือกให้แตกออก แล้วสร้างเปลือกใหม่ เราเรียกว่า ลอกคราบ ระหว่างลอกคราบ น้ำหนักจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ขนาดจะคงที่ เราสามารถพบสัตว์พวกนี้ได้ทั้งบนบก ในน้ำจืด และในน้ำเค็ม เนื่องจากสัตว์พวกนี้มีจำนวนมาก นักวิทยาศาสตร์ได้แบ่งออกเป็นกลุ่มย่อยได้ดังนี้ หนึ่ง พวกแมลง เป็นสัตว์ที่มีมากที่สุด ลำตัวแบ่งออกเป็นส่วนหัว อก และท้อง มีขาสามคู่ที่บริเวณอก ส่วนใหญ่มีปีกช่วยในการบิน หนึ่งถึงสอง คู่ แมลงจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างการเจริญเติบโต โดยการลอกคราบ เช่น ผีเสื้อและผึ้งเป็นต้นค่ะ สอง พวกแมงมุม สัตว์กลุ่มนี้ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่บนบก มีขาสี่คู่ เช่น แมงมุมและแมงป่อง สาม พวกตะขาบ สัตว์พวกนี้จะมีลำตัวเรียวยาวและแบนเล็กน้อย ลำตัวแบ่งเป็นปล้องๆ แต่ละปล้องจะมีขาหนึ่งคู่ เช่นตะขาบ ซึ่งมีเขี้ยวพิษที่บริเวณปากไว้ป้องกันตัว และไว้ใช้ฆ่าเหยื่อ สี่ พวกกิ้งกือ สัตว์พวกนี้มีลำตัวเป็นทรงกระบอก และแบ่งเป็นปล้องๆ แต่ละปล้อง มีขาสองคู่ เช่น กิ้งกือ แม้พวกมันจะมีขามาก แต่ก็เดินได้อย่างเชื่องช้า เมื่อมีสิ่งใดมากระทบ ก็จะม้วนลำตัวเป็นวงกลม ห้า พวกกุ้งและปู สัตว์พวกนี้จะอาศัยอยู่ในน้ำเป็นส่วนใหญ่ เราจะพบได้ทั้งในน้ำจืดและน้ำเค็ม เช่น ปู กุ้ง กั้ง และไรน้ำเป็นต้น
จากที่นักเรียนได้ชมคลิปกลุ่มสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง จะเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังเป็นแกนกลางของร่างกาย ไม่มีโครงกระดูกภายในลำตัว มักมีขนาดเล็ก ถ้ามีขาก็จะมีขาจำนวนมาก และมีการเคลื่อนที่ที่แตกต่างกัน บางลักษณะคล้ายคลึงกันจะแบ่งออกเป็นแปดพวกได้แก่ พวกฟองน้ำ พวกสัตว์ลำตัวกลวงหรือเป็นโพรง พวกสัตว์ทะเล ผิวขรุขระ พวกหนอนตัวแบน พวกหนอนตัวกลม พวกลำตัวเป็นปล้อง พวกมีขาเป็นข้อ และพวกหอยและหมึกทะเลค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ จากการชมคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ จะมีการจำแนกสัตว์ออกเป็นกลุ่ม และในชีวิตประจำวันของเรานั้น ย่อมใกล้ชิดกับสัตว์เลี้ยงของเรา เช่น สุนัข แมว ปลา เป็นต้น และเราสามารถบูรณาการทักษะสี่ทักษะเชื่อมโยงความคิดในด้าน วิทยาศาสตร์ ในการชมคลิปวิดีโอจากการจำแนกสัตว์ออกเป็นกลุ่มที่ผ่านมา นักเรียนสามารถใช้การสืบค้น และสืบเสาะหาข้อมูล การสังเกต และการจำแนกประเภทของสัตว์ออกเป็นกลุ่ม เทคโนโลยี คือการลงมือปฏิบัติ การประยุกต์ใช้อุปกรณ์ให้เกิดประโยชน์ เหมาะสมกับการตรวจสอบความรู้ทางวิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ คือการนำอุปกรณ์มาออกแบบเพื่อสร้างแบบจำลองในการตรวจสอบข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ คือการใช้จำนวนเพื่อตรวจสอบชนิดของสัตว์มีกระดูกสันหลังแต่ละชนิด จากการที่เราได้เรียนการจำแนกสัตว์ออกเป็นกลุ่ม โดยใช้การมีกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ และการใช้ทักษะบูรณาการเชื่อมโยงความคิดกันแล้ว วันนี้ครูก็มีสถานการณ์มาให้นักเรียนได้ศึกษากันก็คือ ในช่วงปิดเทอมที่ผ่านมา ตะวันได้ไปเที่ยวสวนสัตว์กับครอบครัว เดินเที่ยวเล่นจนไปถึงจุดที่ห้า นั่นคือ ห้องจัดนิทรรศการสัตว์และพืช ตะวันจึงได้เดินเข้าไปชมนิทรรศการ และได้เห็นสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจมากมาย อาทิเช่น แบบจำลองโครงกระดูกของไดโนเสาร์ หมีแพนด้า จระเข้ เต่า และสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่จัดเต็มทั่วห้องนิทรรศการ ซึ่งจุดนี้ทำให้ตะวันเกิดความสนใจและประทับใจมากที่สุด จนทำให้ตะวันเอ่ยปากคุยกับคุณพ่อว่า จะทำอย่างไรเพื่อที่จะทำแบบจำลองโครงกระดูกของไดโนเสาร์ขึ้นได้ เงื่อนไข ให้นักเรียนออกแบบเพื่อสร้างแบบจำลองสัตว์มีกระดูกสันหลังที่นักเรียนสนใจหนึ่งชนิด จากสถานการณ์และเงื่อนไขว่า ให้นักเรียนออกแบบเพื่อสร้างแบบจำลองสัตว์มีกระดูกสันหลังที่นักเรียนสนใจหนึ่งชนิด โดยให้นักเรียนระบุกลุ่มสัตว์ ชื่อและเหตุผลที่เลือกสัตว์ชนิดนั้น พร้อมทั้งบอกอุปกรณ์ที่เลือกใช้สร้างแบบจำลอง โดยให้นักเรียนบันทึกลงในแบบบันทึกกิจกรรมนี้ด้วยนะคะ และจากที่นักเรียนได้เลือกกลุ่มสัตว์และอุปกรณ์กันแล้ว ให้นักเรียนบอกวิธีการออกแบบสร้างแบบจำลอง และวาดรูปออกแบบโครงสร้างภายในของสัตว์ พร้อมชี้บอกส่วนประกอบของสัตว์ ซึ่งนักเรียนบันทึกลงในใบกิจกรรมนี้ค่ะ จากการที่นักเรียนได้ทำกิจกรรม นักเรียนสามารถสรุปกิจกรรมนี้ได้อย่างไร และการที่นักเรียนได้ออกแบบผลงานของปัญหาสถานการณ์กันแล้ว ฉะนั้นครูเคยยกตัวอย่างการใช้ทักษะบูรณาการสี่ทักษะในข้างต้น นักเรียนได้ทักษะสี่ด้านอย่างไรคะ ให้นักเรียนบันทึกลงในใบกิจกรรมนี้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นแนวทางในการบันทึกสรุปผลการทำกิจกรรม ครูขออภิปรายและสรุปว่า สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังจะมีกระดูกเรียงต่อกันเป็นข้อๆ ตั้งแต่หัวจรดหาง ทำหน้าที่เป็นแกนกลางอยู่ภายในร่างกาย สัตว์มีกระดูกสันหลังสามารถแบ่งออกเป็นห้ากลุ่มได้แก่ กลุ่มปลา กลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก กลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน กลุ่มนก และกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม เมื่อนักเรียนทำใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนส่งงานมาในแพลตฟอร์ม ตามวันเวลาที่กำหนดด้วยนะคะ และการส่งการบ้านให้นักเรียนถ่ายรูปใบกิจกรรม เรื่องสิ่งมีชีวิตรอบตัวเรา ตอนโครงกระดูกของฉัน ส่งมายังแพลตฟอร์มของโรงเรียน ภายในวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ หากนักเรียนมีข้อสงสัยอยากศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม สามารถศึกษาได้จากลิงก์และใบความรู้ที่คุณครูแนบมานะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ